ล็อตใหม่ปี 2025 นะครับ กับกล้องยิงเร็ว Discovery สั้นๆนะฮะ สั้นหน่อยเดียวเองนะครับ กระจกใสมากเลยนะครับ ระยะยิงก็ 10 ถึง 70 เมตร โดยประมาณเป็นกล้องยิงเร็วที่ยอดนิยมมากเลยนะครับ ของ Discovery นะครับ ตัวนี้นะฮะ Discovery HT-NV 3x24 IR มีไฟในเส้นเล็งรุ่นใหม่ปี 2025 นะครับ ใส ๆ สวย ๆ เล็ก ๆ เบา ๆ เลยนะครับผม 10 ถึง 70 เมตร สบายสบายสายล่านี่ต้องจัดแล้วนะครับ ใสมากนะ เหมาะสำหรับสายล่าจริง ๆ นะครับ ตัวนี้เล็กกระทัดรัดจริง ๆ นะครับ เล็กนิดเดียวนะครับ สวัสดีครับ ผมปุ๊คลองถมพลาซ่านะครับ วันนี้มารีวิวกล้องล็อตใหม่ของปี 2025 สดๆ ร้อนๆ จากเตามาเลยนะครับ เพิ่งจะถึงเมืองไทยได้ประมาณไม่กี่วันนี้เองนะครับผม ของ Discovery แท้นะฮะ ตัวยิงเร็ว ย้ำว่ามีใบเซอร์แท้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะว่ารุ่นไหนนะครับ นี่นะฮะล็อตใหม่ต้องย้ำเลยนะฮะล็อตใหม่ปี 2025 ตัวเนี้ยมันมาตั้งแต่ปี 2023 แล้วขายดีมาก เป็นกล้องยิงเร็วสายล่าที่เหมาะสมกับทุกๆ ปืนเลยนะครับ Discovery HT-NV 3x24 IR มีไฟในเส้นเล็งนะฮะ สีแดงสีเขียว ผมก็ลงรูปเส้นเล็งรูปไฟให้ดูหน้าคลิปแล้วนะครับ นี่นะฮะ แท้100%มีใบเซอร์นะครับ บอกสิ่งที่แถมก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่เลยนะฮะ คู่มือผ้าเช็ดเลนส์นะครับ ระดับน้ำตั้งกล้อง ไฟฉายคาดหัว อันนี้โคตรแจ่มเลยนะครับ ลูกค้าชอบมากเลยนะครับ ขาจับนะฮะ ขาจับอย่างดีนะครับ จะเอา 11 มิลหรือจับราง 20 มิลบอกได้นะครับ เราสลับให้ได้ แถมฟรีนะครับ พร้อมตัวไขเลย ฝากระดกด้านหน้าด้านหลังเนี่ย มีแถมให้ฟรีไม่ต้องซื้อนะรุ่นนี้มีฝากระดกหน้าหลังเลยนะครับ นี่นะ ได้ให้ดูเป็น 360 องศานะทั้งตัวเลยนะ360 องศานะครับ ตัวนี้นะฮะหน้าเลนส์เนี่ยกว้าง 24 มิลลิเมตรเป็นกล้องยิงเร็วนะหน้าเลนส์กว้าง 24 มิลลิเมตรนะครับคอท่อ 30 มิลลิเมตรนะเป็นคอท่อใหญ่กับมาตรฐานหน่อย มองเห็นชัดเจนแน่นอนนะครับ ตัวนี้เล่นง่ายนะครับไม่มีปรับหลาให้ยุ่งยากนะปรับหลาไม่มีเล่นง่ายมากเพราะเป็นกล้องยิงเร็ว แต่มีปรับตาหลังให้นะฮะบวกลบสำหรับคนสายตาสั้นสายตายาวปรับตัวนี้ช่วยนะฮะภาพจะชัดขึ้นแล้วก็เส้นเล็งจะคมขึ้นนะครับ ถ้าใครตาปกติก็ไม่ต้องใช้นะครับ อย่างที่บอกมีไฟเส้นเล็งแดงเขียวเปิดไฟตรงนี้นะฮะหมุนไปเรื่อยๆก็จะเปิดไฟเปลี่ยนโหมดไฟสีแดงสีเขียวก็หมุนไปเรื่อยๆ แล้วมันก็จะดับเองนะครับ เวลาถ่านหมดก็ซื้อถ่านทั่วไปถ่านกระดุมที่ใส่พวกรีโมทรถยนต์นะครับเปลี่ยนถ่านก็ง่ายเปิดฝาหน้านี้ออกนะฮะมันจะมีเกลียวหมุนออกก็เปลี่ยนถ่านได้เลยนะครับ ให้ดูไฟนะมันอาจจะไม่ชัดนะแต่ผมลงหน้าคลิปไว้ให้แล้วแหละนะครับ นะไฟมันจะเปลี่ยนสีโหมดนะสีแดงสีเขียวเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะฮะ เวลาเราหมุนไปเรื่อยๆมันก็จะดับเองนะครับ นี่ คอท่อ1นิ้วนะครับหรือโทษคอท่อ30มิลลิเมตรจะใหญ่กว่าคอท่อ1นิ้วนิดนึงนะฮะถ้าคอท่อ1นิ้วมัน25มิลมันจะเล็กกว่านี้อันนี้30มิลลิเมตรมองเห็นชัดเจนแน่นอนนะครับ ปุ่มต่อไป2ปุ่มนี้นะฮะ นี่คือปุ่มขึ้นลงอันนี้คือปุ่มซ้ายขวานะครับทั้ง2ปุ่มเนี้ยเป็นปรับนอกแบบล็อกได้นะครับ ดึงขึ้น1ทีเห็นไหมผมดึงแล้วนะเนี่ยดึงขึ้น1ที หมุนปรับเสร็จกดลงเนี่ยล็อกแล้วนะครับ set zero ได้ถ้าใครอยาก set zero ก็คลายหกเหลี่ยมนี้นะฮะผมเคยสอนแล้วเนาะเรื่องการ set zero นะครับ ลูกเล่นก็ง่ายๆเลยนะครับตัวเนี้ยบอกเลยว่าเล็กจิ๋วกระทัดรัดมากนะครับกระจกคมใสชัดมากๆสำหรับกล้องยิงเร็วนะเนี่ย น้ำหนักแค่3ขีดนะ โคตรเบาเลยนะครับน้ำหนักแค่3ขีดนะฮะเบามากเลยนะครับ ความยาวเนี่ยสั้นต้องย้ำว่าสั้นมันยาวแค่ 6.7 นิ้วนะฮะ 6.7 นิ้วนะถือว่าสั้นมากเลยนะครับสายล่าจัดได้เลยปืนลมลูกกรดนะฮะ ได้หมดได้ทุกปืนเลยนะครับราคาก็พันกลางๆนะฮะเนี่ย 1,790 เก็บเงินปลายทางก็เพิ่ม100นะครับ แล้วเราสบายใจ เราได้ของแท้แบบมีใบเซอร์นะครับ